กิจกรรม mini PLC โดยนางสาวจินดาพร ทองอ้ม ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนไทรโยคน้อยวิทยา จังหวัดกาญจนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา กาญจนบุรี โดยกิจกรรม mini PLC มีวัตถุประสงค์ เพื่อศึกษารูปแบบการเรียนรู้แบบ mini PLC และเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ รูปแบบกิจกรรม mini PLC ถอดบทเรียนมาจากกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู Professional Learning Community หรือ PLC โดยเปลี่ยนจากครูผู้สอนเป็นผู้วิเคราะห์ปัญหาการเรียนรู้ หาสาเหตุของปัญหาการเรียนรู้ แล้วคิดค้นหานวัตกรรมร่วมกัน เพื่อมาแก้ปัญหานั้นๆของผู้เรียน แต่เป็นตัวผู้เรียนเองที่ต้องวิเคราะห์ปัญหาการเรียนรู้ของตนเอง แล้วนักเรียนจึงร่วมกันคิดหานวัตกรรม วิธีการเรียนรู้แบบใหม่ในแบบต่างๆ เพื่อนำมาแก้ปัญหานั้นๆ โดยใช้ขั้นตอนตามแนววงรอบ PLC ที่เรียกว่าการพัฒนาบทเรียนร่วมกัน หรือ Lesson Study LS ได้แก่ Plan Do See ในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ให้สูงขึ้น และใช้วิธีการประเมินนักเรียน ควบคู่ไปกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เหมาะสม และประเมินผลการใช้นวัตกรรม โดยใช้สไปเดอร์แกรม ซึ่งแนวคิดกระบวนการ mini PLC ตามกระบวนการ Lesson Study หรือ LS ประกอบด้วย Plan Do See ขั้นตอน Plan การร่วมกันวางแผนบทเรียน ขั้นตอน Do การร่วมกันสังเกตชั้นเรียน ได้แก่ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มดำเนินการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ตามวิธีต่างๆที่คิดไว้ ขั้นตอน See การสะท้อนผลชั้นเรียนร่วมกัน ต่อไปเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ mini PLC ในชั้นเรียน โดยเริ่มจากคุณครูแบ่งกลุ่มนักเรียน 5-6 คน แล้วนักเรียนร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนถึงปัญหาที่เกิดจากการเรียน และได้ร่วมกันหาสาเหตุที่ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ต่ำกว่าเกณฑ์ และช่วยกันหาวิธีการเรียนรู้ต่างๆ ที่ทำให้ผลการเรียนดีขึ้น จากนั้นนักเรียนสะท้อนวิธีการเรียนรู้ หรือวิธีการแก้ปัญหาที่ทำให้ผลการเรียนดีขึ้น แลกเปลี่ยนกับกลุ่มอื่น โดยวิธีการเรียนรู้ที่นักเรียนค้นพบมีดังนี้ ถามครูผู้สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ การเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อน หรือพี่ช่วยน้อง เป็นกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน พี่ช่วยน้อง ที่เปิดโอกาสให้เพื่อนและรุ่นพี่มาปรึกษาในเรื่องที่ไม่เข้าใจ การศึกษาจาก Google Facebook แฟนเพจต่างๆ หรือการใช้โซเชียลมีเดีย เป็นการศึกษาเรียนรู้จากโลกออนไลน์ การศึกษาวิดีโอการเรียนรู้ใน YouTube ซึ่งการศึกษาใน YouTube เป็นการเรียนรู้จากวิดีโอ ที่มีทั้งภาพเคลื่อนไหวและเสียง การศึกษาจากการขยันเรียนรู้เอง หมั่นอ่านเองและจดบันทึก สรุปประเด็นให้ได้ใจความ เป็นการเรียนรู้ด้วยตัวเองของนักเรียนเอง จากนั้นนักเรียนนำเสนอผลการเรียนรู้ และให้เพื่อนในชั้นเรียนได้แลกเปลี่ยนและได้สะท้อนคิดร่วมกันค่ะ และเมื่อเสร็จสิ้นการเรียนรู้ นักเรียนประเมินตนเองจากการใช้วิธีการเรียนรู้ของตน โดยใช้สไปเดอร์แกรม และร่วมกันวิเคราะห์ผลการประเมินตนเอง และผลสำเร็จของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ mini PLC พบว่านักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น100%การเรียนรู้ของผู้เรียนมิได้เกิดจากที่ผู้สอนจัดความรู้ให้เท่านั้น แต่อาจให้ผู้เรียนได้เลือกวิธีการเรียนรู้ด้วยตนเอง เพียงแค่ครูผู้สอนต้องคอยอำนวยความสะดวก และให้คำแนะนำ คำปรึกษา กำหนดกรอบที่เหมาะสมให้ผู้เรียน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น นักเรียนไม่จำเป็นต้องเลือกวิธีการเรียนรู้อย่างใดอย่างหนึ่ง หากรู้จักมีการบูรณาการทุกวิธีการเรียนรู้ให้เหมาะสมร่วมกันได้